สวัสดีครับท่านกำนันชุมพลหานโคกวันนี้ผมในฐานะสื่อโคราชได้มีการร้องเรียนเกี่ยวกับพื้นที่ใช้สิทธิ์นะครับตั้งแต่ปี
สวัสดีครับ
ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าปีจนปัจจุบันนี้มีการมารังวัดท่านได้มาสังเกตการณ์นี้ท่านให้ข้อมูลสักหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมชาวบ้านก็ยังร้องเรียนและสงสัยกันอยู่
ครับ ครับ
นะครับเพื่อเจ้าของที่มรดกเขามายืนยันเป็นเจ้าของนะครับ
ครับ สวัสดีครับเอ่อผมชุมพลหานคุกำนันตำบลธงชัยเหนือนะครับ เอ่อในส่วนพื้นที่ตรงนี้เอ่อสมัยก่อนผมทราบว่าเป็นที่สาธารณะ ที่ป่าช้าสาธารณะ แต่ในเรื่องขอบเขตเนี่ยเอ่อ ถึงไหนอันนี้ยังไม่ทราบได้
อืม
อันนี้เราพูดแบบเป็นกลางไม่เข้าข้างใครนะครับ
ครับ อืม
ผมพูดในฐานะที่เป็นกลางผู้ปกครองท้องที่ ในส่วนที่ป่าช้าสาธารณะ ขอบเขต ยังไม่ชัดเจนยังไม่ทราบว่าถึงไหน อันนี้จะต้อง เอ่อเอาข้อมูลจากทางช่างรังวัดที่ดินและ
ครับ
หน่วยงานอบตของเราให้ข้อมูลเพิ่มเติม
อ๋อ
อันนี้ข้อมูลเบื้องต้น มันประมาณนี้ครับ ทีนี้ที่เอกชนเนี่ยจะขอบเขตถึงตรงไหน มัน ไม่สามารถที่จะชี้ชัดได้
ซึ่งในฐานะท่านก็ เป็นกรรมสิทธิ์ของที่ดินพื้นนี้ใช่ไหมของทัพทัพที่ป่าช้าใช่ไหมนี่ไง
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ชื่ออ้างก็ถือกรรมสิทธิ์มาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว
ตั้งแต่เดิม ครับอ๋อก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่มา
ส่งเพียทำกิน
ตามเอกสารสิทธิ์นสสามของเจ้าของที่เนี่ยสามารถทำได้ไหม
มันก็ทำได้นะครับเขาก็มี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 สิทธิ์ที่จะยื่นนะครับตัวนั้น
ทำได้ ทีนี้ก็จะลำบากใจกับทางเจ้าของพื้นที่จะว่ายังไงจะกล้าเซ็นไหม
อาจจะมีการคัดค้านกันก็จะคงต้องเป็นให้เป็นไปตามกระบวนการกันก่อนครับให้มันจบแล้วค่อย
เออถ้าถ้ามีการคัดค้าน ก็
ครับ
ค่อยว่ากัน
ใช่
จะลุกที่เนี่ย
ถ้าในอำเภอผมไม่มองข้ามหรอกในอำเภอ
ลุกที่
แต่คือว่า
วัดสำนักสงฆ์ป่าโคกศิลา
ที่ผม
ครับผม
ผมเห็นท่านโทรไปสองครั้งสามครั้งนะส่ง
จะเขาออกรังวัดมา
ครับ
รายละเอียดมาตัดสินใจเนี่ยผมมีงานเยอะ
มา
ท่านก็บอกแล้ว แต่ว่า
ก็ไม่เข้าใจเนาะ
เราก็จะให้กำลังใจ
ครับ
ว่าเขาทำทำไม
กันว่า สิ่งไหนมันถูกต้องไหมถ้าถูกต้อง
ครับ ๆชาวบ้าน เอ่อ ชาวบ้านร้องทุกข์เรื่องเรื่องเรื่องอะไรครับผม
คุณ คุณมีการ
ที่ ที่เข้ามาร้องทุกข์นี่คือ
หลานเหลนเหลือโพ่พ่อพ่อแม่สัตว์ประหลาดเนี่ยมีพื้นที่ที่เป็นจริงเนี่ยให้
คือต้องการอะไรครับผม?
ต้องการอยากให้ที่ตรงนี้ให้มันอยู่เหมือนเดิมค่ะ
เขาตรวจสอบเนี่ย คุณยืนยันได้ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ให้เป็นสำนักสงฆ์เหมือนเดิมแล้วก็อันที่ตรงนี้มันเป็นที่หลวงเนาะ
ใช่ต้องคุยกันก่อน ไม่ ท่าน ท่านจีนันอย่า
ครับผม
จ้ะ
เพิ่งเพิ่งไปสัมภาษณ์นะ
อย่าเพิ่งสัมภาษณ์ก็ได้
ครับ ครับผม